ยุคของพระองค์เนี่ยเป็นยุคที่ มหัศจรรย์จริงๆนะจ๊ะ ไม่มีคนจนเลย มีแต่คนรวยจ้ะ แล้วก็เท่าเทียมกัน มีความเป็นธรรม ในสังคม คนรูปร่างสวยงามมาก คนชรา ไม่มี มีแต่ผู้สูงอายุที่เป็นหนุ่ม นิรันดร์ เป็นหนุ่มเป็นสาว นิรันดร์เหมือนหนุ่มสาวสวรรค์อย่างนั้นเลย ถ้าหมดอายุขัยก็แวบ หายไปเหมือนชาวสวรรค์อย่างนั้นแหละ ไม่มีซากศพให้เหลือเลย โอ้ ตลอดระยะเวลา แปดสิบสงไขย แสนมหากัปในการสร้างบารมีของพระองค์นะของพระศรีอริยเมตไตรนะ นอกจากทำด้วยตัวเองเลยยังชวนคนอื่นก็ทำด้วย นี่นะจ๊ะ อย่างต่อเนื่องยาวนานกันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละท่านที่ติดตามสร้างบารมีกันท่านเนี่ยจึงค่อยๆสั่งสมบุญบารมีไป สามสิบทัศ ทีละเล็กทีละน้อยมากเข้ามากเข้าอย่างนี้นะ เออ นักขนาดเลย พอบารมีเต็มเปี่ยมก็ รอคอย ไปเกิดร่วมยุคร่วมสมัยกับ พระองค์ท่านนี้นะ คนมีบุญเกิดพร้อมๆกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะนี่นะอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ อยู่ในยุคกับไขลงตอนปลาย ซึ่งอุปมาเหมือนคนมีบาปเท่ากับบุญบุญเท่ากับปั้น คือบาปมากกว่าบุญมันเยอะ นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ ความเป็นอยู่อะไรนี่ จึงแตกต่างจากยุคพระศรีอริยเมตไตรมาก ซึ่งก็อยู่ในช่วงกลับไขลงเหมือนกันแต่ว่ายุคต้น แต่ในยุคปลาย กลับไขลงนี่นะจ๊ะ อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้มีบุญมากๆเป็นพิเศษ บางท่านที่เราได้ยินชื่อจนชินหู ท่านเมณฑกะเศรษฐีท่านเจดินเศรษฐีท่านโชติกะเศรษฐี เศรษฐีที่น้อยรองลงมาก็ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี มหาวาสิกาวิสาขะเป็นต้นเป็นต้นที่จริงมีหลายท่านเยอะแยะ นี่ยกตัวอย่าง ไม่มากมายเหมือนยุคพระศรีอริยเมตไตร นี่เนาะ เห็นไหมจ๊ะว่าบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะสั่งสมเอาไว้ในทุกๆบุญ วสุริจิพราหมณ์เรามาทวนสักนิดหนึ่งโพธิสัตว์ บรมโพธิสัตว์มีดำริเช่นนั้นแต่ยังได้กราบทูลนิมนต์พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาเป็นเนื้อนาบุญในการถวายมหาทานตลอดเจ็ดวัน และในวันสุดท้ายสุรุจิพราหมณ์ก็ได้ถวายเภสัช คือ มีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยจนเต็มบาตร อีกทั้งยังได้ถวายจีวรที่ทำจากผ้าเนื้อดี ที่มีมูลค่ามากแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปอีกด้วย แม้ภิกษุที่เพิ่งบวชมาก็ยังได้จีวรที่มีค่าถึงหนึ่งแสน หนึ่งแสนอะไรจ๊ะ
กหาปณะครับ
หนึ่งแสนกหาปณะเลยทีเดียวนี่นะจ๊ะ นี่ ก็มีบทขยายความนิดหน่อย ในความเป็นจริงแล้วการจะถวายภัตตาหารแด่ พระคณะสงฆ์ที่มีจำนวนถึงแสนโกฏิรูปนั้น เป็นสิ่งที่เกินจินตนาการและเกินความสามารถที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปจะทำได้ แต่การที่ท่านสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์สามารถถวายมหาทานในครั้งนี้ได้ จนเป็นผลสำเร็จ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากท่านได้รับ ความร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจจากทั้งมนุษย์และเทวดาเป็นจำนวนมาก ที่ทุกคนทุกตนและทุกองค์ต่างปรารถนาจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วย โดยการมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันถวายภัตตาหาร และถวายจีวรในคณะพระภิกษุสงฆ์สาวกกว่าแสนโกฏิรูป ด้วยเหตุนี้เองมหาทานในครั้งนี้จึงสำเร็จลงไปด้วยดี และก็ไม่ใช่ดีธรรมดา นะจ๊ะแต่เป็นดีที่ดีกว่าดีที่สุดเลย อย่างนี้นะจ๊ะ ก็ได้อานุภาพ แห่งบุญ ของมนุษย์และเทวานุภาพของเทวดาประกอบกัน และจากความอัศจรรย์ในเรื่องการถวายมหาทานแด่คณะพระภิกษุสงฆ์กว่าแสนโกฏิรูปแล้ว ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ชวนให้น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือเรื่องสถานที่ที่ใช้สำหรับสร้างมหาทานในครั้งนี้นั่นเอง ถึงแม้มณฑปที่ใช้สำหรับประกอบมหาทานในครั้งนี้ จะมีพื้นที่ถึงสิบสองโยชน์ หรือกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตร แต่ถ้าจะให้ใช้งานกันจริงๆแล้วพื้นที่แค่นี้ก็คงไม่สามารถ ที่จะรองรับคณะพระภิกษุสงฆ์กว่าแสนกว่ารูปได้ ซึ่งยังไม่รวมถึงพื้นที่ของญาติโยมด้วย แต่ด้วยความที่มณฑปหลังนี้บังเกิดขึ้นในอานุภาพของท้าวสักกะเทวราช และได้อานุภาพแห่งบุญของบรมโพธิสัตว์ นี่นะจ๊ะอีกทั้งยังเป็นสถานที่สำหรับรองรับผู้มีอานุภาพอันไม่มีประมาณ อย่างพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันตสาวกกว่าแสนกว่ารูป ด้วยเหตุนี้เองมณฑปหลังนี้จึงสามารถที่จะรองรับคณะพระภิกษุสงฆ์กว่าแสนโกฏิรูปได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่นี่เนาะ เหมือนแก้วพระเจ้าจักรพรรดินี่นะจ๊ะ โอ้มหัศจรรย์ทีเดียวแหละ แก้วจักรพรรดิ เวลาดลบันดาลนี่ สมมติจีวรออกมาจากดวงแก้วเลยจ้ะ
โอ้
ปุ๊บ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 ไปเลยเออ
โอ้ โอ้
อาหารกับปุ๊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 บ้
โอ
สารพัดนึก
โอ้
นี่แก้วมณีโชติรส
ครับ
นี่นะแล้วอย่าตกใจถ้าเกิดออกมาอย่างนี้มั่ง
อ่า สาธุ โอ้
เมื่อสุริรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ได้ทำการถวาย มหาทานแด่พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระสาวกกว่าแสนโกฏรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงทำการอนุโมทนา และทำการตรวจดูถึงอานิสงส์จากการถวายมหาทานในครั้งนี้ว่า พราหมณ์ผู้นี้เนี่ย ได้ถวายมหาทานแด่เราและเหล่าพระสาวกมากถึงเพียงนี้ ในการต่อไปเขาจักได้ไปบังเกิดเป็นอะไร
โอ้
อย่าลืมว่าท่านสุรุจิพราหมณ์บรมบริษัท ท่านผ่านการอธิษฐานในใจ ตามความปรารถนาในใจและเปล่งวาจามาแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
นี่อยู่ในช่วงพุทธบัญญากรไอ้ตรงนั้นมันเต็มเปี่ยมไปแล้ว
ครับ
ตามทันไหม
ผ่าน
เออ เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็จะตรวจดู ในพุทธญาณ เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรวจตาดูด้วยอนาคตังสัญญาณ อันบริสุทธิ์ของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ทรงพบว่า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า สุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ผู้นี้จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า สมณโคดม
สาธุ
หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะจ๊ะ เมื่อพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นเหตุการณ์ในอนาคตแล้ว พระองค์ยังทรงประทานพุทธพยากรณ์แก่ สุรุจิพราหมณ์ในการนั้นนั่นเอง มาถึงตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ทำไม อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะ พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้ประทานพุทธพยากรณ์ แก่สุรุจิพราหมณ์บรมบริษัท ทั้งๆที่สุรุจิพราหมณ์ยังไม่ได้เปล่งวาจา
ครับ
ทางความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อหน้าพระองค์เลย อันนี้ก็อธิบายไปแล้ว
ครับผม
จะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะ ไม่ต้องอธิบายซ้ำเพราะผ่านช่วงนั้นมาแล้ว ตามทันกันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
พระสุรุจิพราหมณ์ได้ฟังคำพยากรณ์จากพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ความปลื้มปิติใจอย่างไม่มีประมาณก็พลันบังเกิดขึ้นมาในทันที และในช่วงนั้นเองสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ ก็พลันเกิดความคิดขึ้นมาว่า ในเมื่อเราจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตแล้ว การอยู่ครองเรือนก็ไม่มีประโยชน์
เออ
อะไรสำหรับเราในตอนนี้
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
พระสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์จึงได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกบวช
สา
นี่จ้า
โอ้โห
นี่ เมื่อออกบวชแล้วก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ แต่ว่าแม้ จะบังเกิด บวชในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุมังคละพุทธเจ้าหรือพระมังคละพุทธเจ้าก็ตาม ก็ไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะติดที่คำความปรารถนา มันบล็อกเอาไว้ผังนั้นบล็อกเอาไว้
ครับผม
แต่ว่าเปิดให้ได้เข้าถึงอภิญญาสมาบัติ
โอ้
อ่า
ครับ
นี่อภิญญาห้า
ครับ
สมาบัติแปด ยกเว้น อัศวัคยญาณกันนั่นเองนี่นะ เออ คือทำกิเลสให้หมดยกเว้นตรงนี้ นอกนั้นได้หมด
โอ้
และได้เป็นพิเศษซะด้วยเออ ครั้นละจากโลกนี้ไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดอยู่ในพรหมโลก
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
อ่านี่เนาะ เพราะว่าบารมีเลยกี่ขั้นจะเป็นพระอรหันต์
ครับ
และได้รับพุทธปิยากรแล้วจะถอยลงมาเป็นพระสาวกก็ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเต็มเปี่ยมแล้ว
โอ้
เออ เหมือนเราคลอดออกมาจากครรภ์มารดาแล้วเนี่ย
อ่า
กลับเข้าไปอีกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หมดสิทธิ์
ว่าสิ
หมดสิทธิ์ ยกเว้นโอ้อึ่งอ่างกับนกกระปูน มันพาไปอยู่ด้วยกัน พาอึ่งอ่างครูผู้ใหญ่ไปนะ ไม่มีใครมองหน้าตอนขึ้นบันไดแล้ว พูดจาท่านไหนไม่ทราบนะ พาไปเลยนะ แต่ไปอยู่ในท้อง แล้วก็ปูด <laughs> อ๋อ อมิตภะ <laughs> นี่นะ บางคนเข้าใจผิดนี่นะ ว่า เถรวาท อะไรล่ะ ตัดช่องน้อยแต่พอตัว
เออ
ไม่จริงจ้ะนี่ไง นี่เถรวาท
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เป็นพระอรหันตสาวก ก็โปรดสัตว์โลก มวลมนุษยชาติ ไปคนละทางทางละองค์
อ่า ครับผม
เพื่อไปโปรดสัตว์โลก
ครับ
เพราะฉะนั้นใครคิดผิดคิดใหม่ได้
ครับ
แต่คิดใหม่อย่าให้ผิด
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
เออ แล้วมหายานจริงๆนี่นะหรือยานใหญ่จริงๆเนี่ย ไม่เพียงแค่ สงเคราะห์โลกสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล หรือ ช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรแค่นั้นนะจ๊ะ หรือแค่สวดมนต์ภาวนา
ครับ
ขอถึงอะไรต่างๆนั้น ยังจ้า มหายานแท้ๆเนี่ยนะ พระเดชคุณหลวงปู่นี่แหละ
เออ
อ่ายานใหญ่
โอ้
อ่านั่นแหละบรมยาน
สา
เออ
ธุ
นี่นะ
ครับ
ไม่ใช่ยานย่อยนะ
เออ
เออประดุจยานใหญ่ๆ
โอ้
ขนไปทีเดียวหมด แม้จะวาดโลกไปดูสักหน่อยก็หมดเวลา
อาโด น้อยฮะรอเวลาน้อย
อ๋อนี่นะ
น้อย
อ๋อมหายานจริงๆต้องสู้รบปรบมือพญามาร
โอ้
หมดมารเมื่อไหร่นั่นแหละ อ่า
ครับ
ขนหมดเลย เอาไปหมดเลย
ครับ
เออ ไม่ธรรมดาหรอก
โอ้
นั่นแหละจ้ะ
ครับ
ของแท้ นี่เนาะ เพราะนั้นเนี่ยคิดผิดคิดใหม่ได้
ครับ
แต่คิดใหม่อย่าให้ผิด
ครับ
คิดใหม่ก็เอาแบบหลวงปู่นี่
ครับ
แล้วมาอยู่ด้วยกันนะเออ อ่ามาเป็นหัวใจดวงเดียวกันนะ
ครับ
หลังจากที่พวกเราได้ฟังเรื่องราวในช่วงที่พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไปบังเกิดเป็นสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์กันไปแล้ว เราก็มาลองฟังกันอีกสักพระชาติหนึ่ง เอาไหม
อ้าว
ซึ่งในพระชาตินี้พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ไปบังเกิด หมายความว่าก่อนเป็นนี่นะจ๊ะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
โอ้
อยู่ในสมัยของพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้
ประดุจท่านสังขะ บรมจักรพรรดิ
โอ้
ที่จะเกิดในยุคหน้าของยุคพระศรีอริยเมตไตร
โอ้
นี่ไง
โอ้
อันนานๆจะมีสักที
โอ้
โอ้ นี่เนาะ
ครับ
อยากฟังไหม
อยากฟังครับ
นี่ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในการนั้น มนุษย์จะมีร่างกายที่สูงใหญ่ และก็มีอายุขัยเฉลี่ยยืนยาวถึง เก้าหมื่น ปี
โอ้
นี่เนาะ
โอ้
เก้าหมื่น ปี
อ่ะฮะ
เออ ยาวที่สุดก็อสงไขยปี
ครับ
อย่างพระวรกายของ พระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์มีทรงมีความสูงถึงห้าสิบศอกหรือสูงประมาณสิบห้าเมตรเลยทีเดียว
โอ้
อันอันนี้ในในอรรถกถาจารย์นะจ๊ะ นี่นะ แต่ยักษ์ปกติถ้าไม่เนรมิตกายเนี่ย สูงกว่าหน้าชั้นตอนยืนนี่สองเท่าครึ่ง
เอา
เอาหน้าชั้นแล้วก็ต่อหัวหน้าชั้น แล้วก็ไปครึ่ง
อ๋อ
แล้วหัวหน้าชั้นประมาณหน้าแข้ง หน้าแข้งยักษ์พอดียักษ์กำลังดีดได้สบายเลย <laughs> เอาไปลอง ลองลองเทียบดูความสูง ตามทันไหม
ตาม
อย่าถือสาครูผู้ใหญ่นะ
ไม่
เพราะนี่โรงเรียนอนุบาลเนาะ
ใช่
อุ้ยตายไม่ค่อยมีเสียงละ
ครับ
ฮะ
ก็ ใช่
เอาจักแผ่นไหม
อ่าจะแก่เอาเอาจะ
ฮะ
เอาครับเอา
จริงนะ
เย่
แผ่นทองนะ
ครับ
<laughs> เออนี่ต้องจักแผ่นเนาะ เออนี่ไม่ใช่ต่อรองนะ
อ่าเอา
เออ แต่เชิญชวน
อยากได้
เออนี่นะ <laughs> ซึ่งในยุคสมัยของพระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรถึงสามครั้งด้วยกัน โดยในครั้งแรกได้มีผู้บรรลุธรรมมากถึงแปดสิบโกฏ
อืม
ประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะ แปดร้อยล้านคน ซึ่งในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่มีผู้บรรลุธรรมมากที่สุด
อืม
นี่
โอ้
เออเราฟังแสนโกฏลูกมาแล้ว
โอ้
อันนี้ถือว่า น่าจิบจิบอันนี้หน่อย นี่เนาะ เออ เอาจักแผ่นไหม
เอาครับเอาแผ่
<laughs> นี่นะ
ที่รับ
เอาทีละแผ่นนะ
ครับ
<laughs> นี่เนาะ
ครับ
เออเสียงมันก็จะมีแล้วเนี่ย
ที่ที่แผ่
เอาจักแผ่นนะ
ครับ
<laughs> จะได้เต็มเร็วๆนี่นะ
ครับ
ส่วนในครั้งที่สอง <laughs> พระ อะไรจ๊ะ
สุชา
อ่าอ่าดังๆนักเรียนดังๆ สัมมาสัมพุทธเจ้าถูกต้องจ้ะ ทรงแสดงธรรมในช่วงที่พระพุทธองค์ ทรงเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนเทวโลก
โอ้
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา คือพระสมณโคดมพุทธเจ้านี่นะจ๊ะ ก็เคยเสด็จไปจำพรรษาเพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนกัน สำหรับการแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในครั้งที่สองนี้ ได้มีผู้บรรลุธรรมอีกประมาณสามล้านเจ็ดแสนคน
จ้า
นี่จ้ะ นี่จ้ะสาธุจ้ะ นี่นะ
ครับ